เนม ตัดผมรอนี่
ครับ
ใครตัดให้
ฮะ
ใครตัดให้
พี่ผู้ชายครับ
ผู้ชายชื่ออะไร
ที่ทำหน้าเหมือนพี่เอ็ม
<laughs> ทำหน้าเหมือนพี่เอ็ม
ที่อยู่ผู้หวาย
เลย หล่อฮะดูหน้าเอ็มอยู่นะ
เปิดเพลงให้ฟังหน่อย
ฮะ
จะฟังเพลง เป็นร้อยเป็นพัน
เป็นร้อยเป็นพัน <laughs> ฟังเพลงอีกอะ เออดูดูหน้าอิ่มนะ นี่วันนี้ดูหน้าอิ่มนะ ฮะ ไปกินข้าวเที่ยงมาแล้ว อ๋อ
กินไม่หมดมันอิ่ม
กินไม่หมดอิ่มอ๋อกินพออิ่มมันแหละ พ่อกับแม่มาบ้างเปล่า ฮะ
ไม่สนใจลูกเลย
ไม่สนใจลูกเลย สนใจยังไม่ว่างมั้งพ่อกับแม่ยังไม่ว่างมั้ง
เขาทำงานอยู่
ทำงานอยู่ใช่
จะอยากทำงานเหมือนกัน
เนมก็อยากทำงานเหมือนกัน
อยากได้
เออแล้วพ่อทำงานอะไร
ขายขนมปี๊บ
ขายขนมปิ๊บ
ที่ ซื้อขนมปี๊บที่นครปฐมเพชรบุรี
เหรอ แม่แม่แม่ขายอะไร
ขนมปี๊บเหมือนกัน
ฮะ
ขนม
แม่ขายขนมปิ๊บเหมือนกัน เหรอขายอยู่แถวไหน
แถว
ฮะ
ประจวบ
ประจวบ
ครับ
ประจวบอืมเปิดร้านเลย
เปิดเปิด ขายตอนนี้ยังขายอยู่
อ๋อ อ๋อ ขายดีไหม
ดีดีที
ขายดี
เอาเอาจะเอาปะล่ะเดี๋ยวเอามาให้
ฮะ เอาดิอยากกินเหมือนกันมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มี อะไรไม่รู้
<laughs> แล้วเป็นพ่อค้าไม่รู้อะไรอะไร ขนมปิ๊บมันก็ต้องมีดิมีพวก อะไรนะพวกขาไก่อะ อืม
ขนมยาวๆไส้
ยาวๆด้วยโอ้ที่เป็นไส้ช็อกโกแลตใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ เขาเรียกขนมอะไรก็ไม่รู้นะไม่เคยกินเป็นแท่งๆใช่ไหม
ใช่
โอ้
มีไส้สับปะรด
ไส้สับปะรด
ไอ้วงกลมอ่ะไอ้คล้ายๆดอกไม้อ่ะ
อ่า เนมเคยกินนะ
เคยเคย
นะ แล้วเคยช่วยขายบ้างไหม
นะ
ช่วยขายไหมอยู่ที่บ้านตอนอยู่บ้าน
ช่วย
ช่วย ขายดีไหม
มีเสื้อด้วยเสื้อให้ซื้อ
ขายขายเสื้อด้วย ใครขายเสื้อ
แม่
แม่
พ่อ
อ๋อ
น้องเจฟ
เสื้ออะไร เสื้อมือหนึ่งมือสอง เสื้อเสื้อที่ใส่ใช่ไหม อ๋อ แล้วน้องทำอะไรน้องอะ
ฮะ
น้องน้องสาวทำอะไร
พี่สาวผมเหรอ
ใช่ใช่พี่สาว แล้วนี่มีพี่สาวด้วยเหรอ
เอา มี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 ชื่อนิม
อ๋อ
พ่อชื่อหนึ่งแม่ชื่อเลน้องเจฟชื่อเลน้องเจฟชื่อเจฟ
คนที่หนึ่ง โอ
ไม่ชื่อ้เล
เก่งนะจำจำชื่อน้องได้หมดเลยนะ
พ่อมีรถกระบะ
นี่ เป็นรถกระบะ
คันใหญ่
ใช่พ่อมีรถเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อก็มา ตอนนี้ยุ่งอยู่เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็มานะ ให้เขาว่างๆก่อน
อยากกลับบ้าน
นะ อยากกลับบ้านเนมต้องทำตัวดีๆก่อนดิถึงจะได้กลับบ้าน
ครับ
เข้าใจไหม ต้องทำตัวให้ดีๆ ถ้าเราดื้อไม่ได้กลับแน่เข้าใจป่ะ
ครับ
เพราะเดี๋ยวพ่อกับแม่มา ดูเราว่า พัฒนาการของเราถึงไหนแล้วเออถ้าเราไม่ดื้อไม่อะไรซนอะไรนะ เดี๋ยวพ่อก็รับกลับบ้าน เดี๋ยวเราก็ได้กลับบ้านเราอยู่แล้วแหละ ใช่ป่ะ อ่ะ เราก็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 อยู่นี่ไปก่อน
เดี๋ยวบ้านเคยทึ่งขึ้นทางรถไฟ
อะไรนะ
ขึ้นทางรถไฟ
ขึ้นทางรถไฟ บ้านอยู่ใกล้ทางรถไฟเหรอ
ครับ
อ๋อ
ขึ้นได้ปะ
ขึ้นรถไฟกลับบ้าน
ขึ้นทางรถไฟเฉย ก่อนรถไฟจะมา
หมายความว่าไง ขึ้น
ขึ้นทางรถไฟ
ขึ้นทางรถไฟโอ้ บ้านอยู่แถวนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ทางรถไฟมันจะมี สิบทาง
โอ้มีสิบทางเลย
อืม
มีสิบทางนี่กลับบ้านถูกเหรอ ฮะถ้าเนียมกลับกลับถูกเหรอ
ไม่ไม่ถูก
ไม่ถูกเราต้องให้พ่อมารับ อืม
ต้องรอก่อน
ต้องรอก่อน
รอยาก
รอญาติ
ครับ
อ่า อืม เนมนี่ได้เรียนหนังสือไหม
ไม่ได้เรียน
ไม่ได้เรียนเลยตั้งแต่เล็ก
สงเคราะห์เขาไม่รับ
อะไรนะ
สงเคราะห์
ส่งข้อไม่รับ
สถานที่เขาไม่รับ
ตั้งตั้งแต่เล็กมาเนมไม่ได้เรียนเลยเหรอ
เรียน
เรียนเนมอ่านหนังสือออกไหม
ไม่ออก
ไม่ออกเขียนออกไหมเขียนได้ไหม
แต่เขียนได้
เขียนได้แต่อ่านไม่ออก เอาเขียนเขียนได้แต่อ่านไม่ออก
ครับ
จะเขียนยังไงอะ เขียนชื่อตัวเองได้ป่ะ
ได้
ได้อ๋อเขียนชื่อได้หมด แต่อ่านไม่ออกนี่มันก็แปลกนะ เขียนได้อ่านไม่ออก <laughs> เออ มันต้องอ่านออกด้วยสิเราต้องหัดอ่านสิใช่ป่ะเออต้องหัดอ่านด้วย หัดอ่านแล้วก็เขียนด้วย อืม เออตัดผมแล้วค่อยดูดีหน่อย ฮะ ตัดผมแล้วดูดีหน่อย เออ มาคราวนั้นดูดูดูหน้าผอมๆนะเออคราวนี้ดูหน้าอิ่มหน่อยนะ นะ ออกกำลังกายบ้างเปล่า ออกอืม ดีกินแล้วต้องออกกำลังกาย รู้ป่ะ กินแล้วนอนมัน ร่างกายมันจะ มันจะอ่อนแอ รู้ป่ะเดี๋ยววันนี้ กินขนมนะ ขนมตอนนั้น ไม่อามชอบป่ะ
ชอบชอบชอบ
เบื่อยัง
ฮะ
เบื่อหรือยัง
เบื่อแล้ว
เบื่อ <laughs>
อยากกินเล
อย่าเพิ่งเบื่อดิ เออ
ต้องกิน
เออต้องต้องกินดิอืมเบื่อไม่ได้ขนมโดนัทอร่อยรู้ป่ะ <laughs> เออหิวเออกินเยอะๆ
โอ้ยหิว
เออ จะได้ขายได้
ขอนั่งขัดสมาธิได้ไหม
<laughs> ได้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  เออนั่งนั่งตามสบายเลย เออ นั่งตามสบายเลย เออ ได้กินข้าวอะไร วันนี้ ตอนเที่ยงกินข้าวอะไร
ผัดฟักทองใส่ไข่
ฟักทองอีกแล้วใส่ไข่ อร่อยไหม
ปวดฟักทองว่ะ
<laughs> เบื่อฟักทอง
อยากกินฟักทองเชื่อม
กินฟักทองเชื่อมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ครัวเขาก็ทำให้ฟักทองเชื่อม ต้องมีทุกอย่างแหละฟักทองหลายๆอย่างนะ เออเฮ้ยเพิ่งเบื่อแล้วเขาให้เราเรากินอะไรแล้วก็กินไปรู้ป่ะเออ
อย่าเรื่องมาก
เออใช่เราอย่าเรื่องมากถ้าเรื่องมากเดี๋ยวไม่ได้กิน รู้ป่ะ เออ เราก็
ผมให้ตังค์ยายคนนั้นน่ะให้ไปซื้อหมูปิ้งให้
ฮะ อ่า
ยังไม่ซื้อเลย
เออเราก็
ยายไอ้ที่ว่า ลูกเขาเรียนหนังสืออ่ะ
เอออะไรประหยัดได้เราก็ก็ประหยัด
ที่ ที่ ที่
อืม
อ้วนๆอ่ะ
อืม
ผู้หญิงน่ะ
ใช่
ยังไม่ให้ผมเลย
เออเออ อะไรประหยัดได้เราก็ประหยัด เพราะเรา
ประหยัดตังค์บ้าง
ใช่เพราะเราอยู่ที่นี่เราเรากินฟรีอยู่ฟรีรู้ป่ะเออ มีอะไรเราก็ช่วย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 งานเขารู้ป่ะเขาพาทำอะไรเก็บขยงขยะกวาดอะไรก็ช่วยช่วยเขารู้ป่ะอย่าขี้เกียจนะรู้ป่ะเออ ถ้าเราไม่ขี้เกียจเราทำตัวเป็นเด็กดีอย่างเงี้ย เดี๋ยวพ่อกับแม่มา ก็อาจจะรับเรากลับบ้านรู้ป่ะถ้าเราทำตัวดีนะ เออถ้าเราขี้เกียจไม่เอาอะไรเนี้ยพ่อกับแม่ก็ไม่อยากจะ รับตัวกลับบ้านเดี๋ยว รับตัวกลับบ้านไปก็จะขี้เกียจ นะ เราต้องทำทำตัวดีๆอย่าขี้เกียจอย่ากินแล้วนอน กินแล้วเราต้องเดินเวลาเขามีกิจกรรมอะไรช่วยอะไรเราก็ช่วยช่วยเขารู้ป่ะอ่า พอเราอยู่ที่นี่เรา เราไม่มีค่าใช้จ่ายเข้าใจไหมเออเรากินฟรีอยู่ฟรี อาบน้ำฟรี ฟรีทุกอย่างรู้ป่ะ เรามีอะไรเราเราต้องช่วยทุกอย่างนะ เข้าใจไหมนี่
เข้าใจครับ
เข้าใจโอเค อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย